คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาบรรดาศิลปิน ได้รวมตัวกันเพื่อแสดงคอนเสิร์ตในงานรำลึกถึงคุณแหวนฐิติมาสุตสุนทรที่จริงเป็นงานที่นัดกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพื่อที่จะร่วมกันแสดงกำลังใจให้กับคุณแหวนที่เผชิญกับโรคร้ายที่ต้องผ่านกับการต่อสู้ด้วยโรคมะเร็งและเสียชีวิตไปแล้วค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ยังเดินหน้าต่อไปเพื่อเป็นการร่วมกันรำลึกถึงคุณแหวนฐิติมาซึ่งได้เห็นสมาชิกในครอบครัวไปร่วมงานด้วยค่ะ
นั้นฉันมีเธอ ทุกคนร้องกันหน่อยค่ะ ไม่เคยจะเอ่ยปากฝากคำรักไว้หัวใจไม่อยากรับฟัง ฉันไม่คิดจริงจังแต่ฉันก็ยังรับความในใจจดเป็นบันทึกรักไว้ในไดอารี่สีแดง
สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์และมาริวันเจมีน่าร้องเพลงไดอารี่สีแดงที่เคยร้องร่วมกันกับแหวนฐิติมาก่อนหน้านี้ เป็นการย้อนความทรงจำดีๆที่มีต่อกัน ซึ่งเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่สร้างชื่อให้กับแหวนจนโด่งดัง
ฉันเองยังหลบเลี่ยงไป
คอนเสิร์ตรวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเราเป็นคอนเสิร์ตที่เตรียมจัดขึ้นก่อนหน้านี้เพื่อหารายได้มอบให้ครอบครัวของแหวนฐิติมา แต่หลังจากการเสียชีวิตคอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมระลึกถึงแหวนฐิติมา ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาที่คอนเสิร์ตเริ่มมีศิลปินหลากหลายรุ่นมาร่วมงานจำนวนมาก เช่นโบสุนิตา มิสเตอร์ทีม ปีเตอร์คอปไดเรดล อินคา จักชวิน ชรัตเฟื่องอารมณ์ ปราโมทวิเลปนะ ฟอร์ดศพชัย ศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์ รอยัลสไปร์ จิ๊บวสุ ศิลปินจาก สองพันสอง ราตรี กบทรงสิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง มอสปฏิภาณเป็นต้น ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมเพลงฮิตในหลายๆยุค บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและมีแต่รอยยิ้มทั้งคนร้องและคนฟัง
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ
ให้รู้
ขอเสียงคนอายุต่ำกว่ายี่สิบห้า
จะแบ่งความหิว และปันความอิ่ม จะแบ่งรอยยิ้มและความสดใสในใจ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ยังถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Page รวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเรา มีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งหมื่น คนตลอดการถ่ายทอดสด ขณะที่ครอบครัวของแหวน คือปันปันเต็มฟ้า ลูกสาว และบรรเจิดกฤษณายุทธหรือปุ๊กรุงเกษมสามี ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ และมีรายงานว่าปันปันจะขึ้นร้องเพลงด้วย โดยรายได้ทั้งหมดปันปันตั้งใจมอบให้โรงพยาบาลศิริราชที่แหวนฐิติมารักษาตัว